จังหวัดสระบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี อำเภอเมืองสระบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลดาวเรือง และสภาวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี ขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีลอยกระทงยี่เป็งไท-ยวนสระบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณบึงป่าสัก สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมการแสดงดนตรีกลางสายน้ำ การซ้อมใหญ่ละครเวทีกลางแจ้ง ประกอบแสงสีเสียง ชิมช็อปแชท ตลาดชุมชนดาวเรือง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมขบวนอัตลักษณ์พื้นถิ่นไทยยวน ดนตรีกลางสายน้ำ ปากเพียว Contemporary Jazz การแสดงละครเวทีกลางแจ้ง ชุด ตำนานประทีปบูชา การเก่านานมา ยี่เป็งไท-ยวน และรับชมการแสดงดนตรีจากศิลปินล้านนาวงไม้เมือง อย่าลืมนะคะ วันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงยี่เป็ง กับวัฒนธรรมไทยยวน ณ บึงป่าสัก ตำบลดาวเรือง อำเภอเมืองสระบุรี และอย่าลืมแต่งกายผ้าไทย ทุกแบบทุกสไตล์มาร่วมงานกันนะคะ
หากว่าเธอไม่ช่วยเหลือเหมือนฉันไว
แล้วพบกันค่ะ
้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่านใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว